สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมแท้งน้ำหอสูงโคราชนะครับ วันนี้ เราจะเตรียมส่งงานลูกค้าแล้วนะครับผมเป็นเซตแท้งน้ำหอสูงขนาด 6 เมตร ถัง 3,000 ลิตร 2 ใบนะครับผม บรรจุอยู่ที่ความสูง 6 เมตรนะครับโครงสร้างมาตรฐานแข็งแรงนะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดโซล่าเซลล์นะครับโซล่าเซลล์ชุดนี้ลูกค้าติดไว้แล้วนะครับผม ทางลูกค้าต้องการให้เราเอา น้ำจาก บ่อบาดาลนะครับผมที่ลูกค้าสูบไว้นะครับตัวนี้เจาะบ่อบาดาลแล้วนะครับผม นี้จะขึ้นถังนะครับน้ำจากบ่อบาดาลจะขึ้นถังเข้าไปตรงนี้ นะครับให้เรา ทำแท้งน้ำแล้วก็ใส่ลูกลอยให้ลูกค้านะครับผม นี้ นะครับ สวยเลยนะครับผมทั้งแท้งน้ำทั้งโซลาร์เซลล์นะครับผมแล้วก็น้ำลูกค้าเขาจะปล่อยเข้าไปในโคกหนองนานะครับอันนี้จะเป็นโคกหนองนาของลูกค้านะครับผม นะครับพื้นที่ไม่แน่ใจว่ากี่ไร่นะครับน่าประมาณ 10-20 ไร่ได้มั้งครับ นะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อาศัยน้ำจาก หอแท้งน้ำนะครับผมจะปล่อยเข้าไปรดต้นไม้นะครับ แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ดูดขึ้นไปนะครับแล้วใส่ลูกลอยให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะครับผม สวยงามแข็งแรงเลยนะครับผม นะครับ โครงสร้างของเหล็กจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมของเราใช้แป๊บน้ำนะครับเราจะไม่ได้ใช้เหล็กกล่องนะครับผมโครงสร้างทั้งหมด เพื่อให้การใช้งานที่ยาวนานและก็คงทนกับลูกค้าเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าได้งานไม่ดีนะครับ นะครับมาตรฐานแข็งแรงสวยงามเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากให้เราทำแท้งน้ำอยากให้เราติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม 0922648862 นะครับผมสวยงามนะครับอันนี้ทีมงานกำลังเตรียมเก็บของแล้วนะครับวันนี้นะครับ งานเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะไปต่อ งานอีกที่หนึ่งนะครับผมหน้างานจะอยู่ที่ เซตนี้จะอยู่ที่กบินนะครับผมชุดนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับใช้เวลาทำประมาณ2 อาทิตย์นะครับผมชุดนี้นะครับ โครงสร้างนะครับตัวเสาจะเป็นแป๊บน้ำขนาด3 นิ้วนะครับผมแข็งแรงมากครับตัวฐานเราจะถักเหล็ก2 ชั้นนะครับผมสวยงามนะครับเพื่อให้งานออกมา ดูสวยงามเลยนะครับ ข้างล่างเป็นเหล็ก2 ชั้นเลยนะครับ แข็งแรงนะครับถ้ามองดูก็จะเห็นนะครับสวยงาม นะครับ ถังเป็นถังแกรนิตนะครับผมอย่างดีนะครับผมไม่มีตะไคร่น้ำนะครับอันนี้นะครับ เป็นนี้สวยมากนะครับผม ใช้งานน้ำแรงน้ำดีแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ สวยงามแข็งแรงทนทานนะครับผม โดยทีมงานมืออาชีพนะครับผมแท้งน้ำเราทำมาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมหลายปีมากนะครับเพราะนั้นเราทางเราเนี่ยจะคำนวณได้ออกแบบได้นะครับให้ลูกค้าเลยประเมินราคาก่อนนะครับไม่ต้องกลัวว่า อาจจะถูกจะแพงพอใจไม่พอใจแล้วก็ค่อยมาว่ากันนะครับผม นะครับแต่ว่าราคาก็สมเหตุสมผลนะครับผม วัสดุกับราคานะครับ ช่วงนี้เราก็ทำให้ลูกค้าได้ค่อนข้าง เต็มความสามารถของเรานะครับ ฝากอีกทีนึงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ขอบคุณครับ